สวัสดีค่ะทุกๆคน มาเดิน เดินป่าหา หากระเทียมป่าจะไปดูกระเทียมป่าจะรอบนี้เดินมาเด้อไม่ได้ปั่นจักรยานมาจ้ะ โอ้ย รอบนั้นปั่นจักรยานมาจะเป็นลม ขึ้นเนินเอง รอบนี้เดินมาจ้ะ
แต่นั่นไม่ต้องทำอะไรเพราะว่า
เดินออกกำลังกายพร้อม ถ้าเบิ้งมันจะแก่ไปหรือยังตอนอาทิตย์ที่แล้วเรามามันยังอ่อนน้อยอยู่ วันนี้เรามาคอยดูมันจะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะ
ดูสมผมเล็กดิ ดูผมเล็ก
ลิงหน่อย ลิงหน่อยไม่รู้จักหนาวเป็นดอก แม่หนึ่งใส่เสื้อสองตัว แขนยาว อากาศดีอยู่จ้ะแต่ว่า ลมพัดวิววิววิว โอ้มังอากาศนะ
Ti kanskje.
เออสิบองศา เจ็ดแปดสิบ แปดเก้าสิบองศาเนี่ยเก้าสิบองศาเก้าองศาสิบองศาเนาะ นิดหน่อยก็เองนะ
ตามพอดี
ดูเออ อุ้ยเน็กซากุระนั่นนะ
อืม ไอ้ยังไง อ่ะแม่เองกินแต่ของป่า กินของป่าเข้าไปตายปุ๊บ ทุกที่ จะตายวันไหนก็ไม่รู้เองบอกว่า
โอ้ย อุ้ยดอกไม้บานละเน็กเนี่ย รอบนั้นเรามามันยังไม่บานเลยพี่น้องรอบนี้บานละไว้ฮิเตอร์เดนออส ไว้ฮิเตอร์บอมสเตอร์ อันนี้บานจนฉ่ำมาเลยอ่ะ บานจนร่วง ฉ่ำละ
หนึ่งนะ ของกินมา
ดูพี่น้องกระเทียมป่า โอ้ยมันไม่งามเลยเนาะเด็กเนาะ
อะไรจะเอาแล้วเอามันออกมายังไง
ไหนดูดิ โอ้อันนี้นี่ดึงแบบนี้
จะดึงทำไม
ดึงเอา เหมือนรอยคนมาตัดเอาเหรอเดี๋ยวนี้
นึกว่าจะมีหัวกระเทียมอยู่ข้างล่าง
เอาแต่ใบมัน
อะ
เออดึงดึง นี่พี่น้อง
กระเทียมปลูก
เหมือนรอยคนมาตัดเอาแล้วมันพึ่งงอก
เดี๋ยวเราหาไปฝั่งนี้แล้ว
เอาไปดองดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ
ไม่ไม่ไม่เจ็บทำไมก็ไม่
อย่าเสียงดังหลายเด็กเอ้ย อันนั้นก็เสียงดังพี่น้องแตกป่า ป่าแตก อืมเอาใส่กระเป๋าไว้ ดูยังอ่อนเลยพี่น้อง อืม เราจะเอาไปดอง อืม มือหนึ่งถือ กล้องมือหนึ่งถอน ลิงหน่อยไม่ช่วยดึงเลยดึงหน่อย มาพี่น้องมาเก็บกระเทียมป่า โรยเข้ามาเอาเหรอดูนี่นะ กำลังออกดอก อืม ก็เราพี่น้องเอาไม่ได้ดอก เอาแค่สามกำก็พอจ้ะ <laughs> ก็ใส่กระเป๋า เอาไปลองชิมกันเนาะ